ประหลาดมากเลย แมวเดินได้ มันเป็นลวดหนามนะ มันเป็นไอ้ กรงน้ำหนามอ่ะ มันก็เดินแลดแลดแลดอ้อมไปอ้อมมา อะไรนะมี่ ไหน
เหมียว
ไหน
เดี๋ยว
เท้าเดี๋ยวตรงเท้า
สามารถแสดง
ไหนไหนไหน แมวเหรอแมวบ้านใครอ่ะ ไปดูสิตามมาตามมาไปดู
อยากกลับมานายอย่าถ่ายติดโนนะห้ามถ่ายติดโนนะ
โอเคไป ดูสิไปใกล้สิ ไปละ มันมองหน้ามีละ ไหนไปดูสิไปดูสิฝนมาดิ
มันตาสองสีอ่ะ
มันเดินในกำแพงได้ไง เดินซิกแซกไป
มันไม่เวียนหัวเหรอ
เห็นปะมันเดินเห็นปะ แมวเดินมันสามารถเดินได้เห็นปะ แมวแมว แมวสามารถเดินได้เฉยเลย มหัศจรรย์มากครับนะ แมวมันเดิน ประหลาดมากเลย แมวเดินได้ มันเป็นลวดหนามนะ มันเป็นไอ้ กรงน้ำหนามอ่ะ มันก็เดินแลดแลดแลดอ้อมไปอ้อมมา